สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคน เว้นมาพบมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง ที่ห่างหายไปดนคือตำมาม่าพี่น้องตำสวดจานจนพูนพี่น้อง เช้าลงไปสู่ข้าวเบาใจน้องดาวกิน พี่น้อง แซ่บได้พี่น้องถึงหน้าตามันสิจืดไปนิดหนึ่งแต่มันก็แซ่บได้พี่น้อง หับประกันความแซ่บ ต้มแล้วแล้วก็มาตำตำแล้วแล้วก็มาต้ม มาเด้อมาเด้อ สวดจานจุนพูนจุนพีนมาแล้ว กินตำมาม่าเด้อ จะแซ่บแท้ มาพี่น้องกินตำมาม่านำกันบัดนี้ นวลผู้เดียวไปซะเลย ยังไม่มีผู้ใดมากินแมันบอก สบายดีพี่น้องขี้ดินพัดก่อน ไก่นี่เนาะ ไก่นี่เนาะมาเต็ดเลยๆอยู่เนาะไก่ มาเอาขี้ดินใส่ ขึ้นซื่อๆกับบุพ่อได้เนาะไก่ เรียบร้อย สวัสดีพี่น้อง โอ้บุยไปกินน้ำ กินผู้เดียวมันก็ขากแล้วเนาะนี่ ซิมก่อนมันว้า แซ่บอะไรพี่น้องเลย พักกล้องถาสุเพิ่นก่อนเจ้าหน่อยเบิดก่อน แป๊บพี่น้องบอใจมาแล้วพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
จะเป็นอะไรได้ ขออนุญาตอย่างบ่สุภาพเด้อพี่น้องเด้อ นั่ง ไปลืมน้ำสดมาคือป้าเลยนะหมอนะ เอาในหมอลงมา เกลือมันอยู่ในนั้นนะนาง เกลือมันในกระตานะ กระตาใหญ่หอยอยู่นะ มาถอกซะมันจังสมมันจังแซ่บ อือหือ แซ่บบ่ แซ่บหรือเป็นจังได
มีแล้วบ่มีตารางน่ะ
มีแล้ว อย่าล่างเด้อหมอนะเด้อ อิ่มแล้ว พี่อิ่มไหมแท้ สุดช่องคำไปปักใหญ่ ตาใหญ่กว่าท้องกันนะเนี่ย มาน้องดาว มักชิงให้มันเบิด หายใจตัวอิ่มอะไรเนี่ย
ป้า สวัสดีป้าลุง ไม่ใส่เบิร์ดที่น้องจังแสบเลยค่ะ
ขึ้นมากินที่นางคางพี่ก็ได้นางคางหายใจนี่ก็ได้นางคางไม่จะเฮ็ด
เอาบนนั้นนะยังค่ะพี่
อยู่ชื่อบ่เป็น
สินะ
หืม
เจ้า
ขึ้นมานั่งรถมันจะเป็นยัง มันจะเป็นกล่องนะนาง ถ้าลุงสิบ่เห็น น้ำมันเย็นแล้วบ่
เขาแก่ไปเจ้าแก่มาแบบนี้
มันจะเข้ากันปานใด
นางมาถือผ้าไอ้นี่ที่มันทางนี้นางทางนี้ <laughs> นางถือผ้านางเป็นไหมคะเจ้าไปให้พายอันนี้ไปซื้อ น้ำมันนะ
เบิดบ่
บ่เบิด
หืม บ่เบิดไผสิกินมัน
ต้องงัดใช่สิคะ
บ่ได้กินแต่เฮิงเลยตำมาม่า เป็นเดือนเลยเนาะ
กว่า
กว่าบ่
ตั้งแต่แล้วนาพุ้น โอเคก็อิ่มละ
ไปเบิ่งกล้องมันจักนาที
เดี๋ยวขอลาอีก
แซ่บ
อีพ่อแล้วมาจะใช่
กินต้มตำมาม่าเด้อพ่อ ฮะ ตอนนี้เหลือแต่น้องดาว
เออ
แซ่บบ่ลูก
อืม
แซ่บแล้วกินให้มันเบิด
เออ ยังเขายังขึ้นจะรักไฟอยู่
มาเบิ่งน้องดาวกิน พี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บตานัวหลาย
บ่มีใครกินเนาะ
บ่มีไผกิน
มากินได้ไหมพ่อ
กินได้ไหมพ่อ
ไม่ได้เอาเลยบ่ โอ้ ตุ๊กตาใส่ เอาโกมาใส่ก็ได้ว่ะ เออ มาเขาลงมาให้มาใส่ โกมันเกิดเลย เรื่องสายอยู่ หน้าสายมันแห้ง นี่รักผม
ผู้ใหญ่พามากินตำมาม่านำ
เนาะ สวัสดีพี่น้อง เอ้า กินตำมาม่าก่อน มาแต่งานบุญ มาเบิ่งเขาเข้าไฟ ตั้งแล้วมันตั้งหกกอง
สองคนเท่านั้นแต่ว่า
ยังโม่งเลยนะ
10 โมง 40
เนี่ย
กินไหม เฮ้ย กินไหม
อาตา60
อิ่มแล้วป้าลูก
ของอีพุ่ม
อิ่มแล้ว
อาตา100นะ
เป็นยังภาพบ่ เนี่ยสดๆ ลาพี่ลาน้อง พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสุขุสุคนเด้อพี่น้อง น้องดาวมากินทันเบิดนะแม่ มานวดนั้นเบิดติลูก ไปเลยเด้อพี่น้อง สบายดี
มาลงข้างบนนะ